จำ สวัสดีครับแดนแซดอยู่ช่องนี้มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์คือวัดเพราะเราอาศัยวัดกินนั่นไงวันนี้เราก็ได้ นี่ครับ ทอดไข่จากวัดนะครับ ข้าวเหนียวนะครับวันนี้เราไม่ได้หุงข้าวมาแม่ครัวบอกว่าข้าวหมด ข้าวเจ้าหมดนะอันนี้แกงส้มเมื่อเช้านี้ของเราเอง บอกข้าวเจ้าหมดนะพริกกะปิ แม่ครัวก็เลยบอกว่าไม่มีข้าวนะครับ พอดี เห็นข้าวเหนียวเหลือถามว่ากินได้ไหมได้ครับปกติผมไม่ค่อยกินข้าวเจ้านะครับพวกข้าวเหนียวครับ แต่ก็กินได้ครับ มา ซับกันเลย ข้าวเหนียวนะครับวันนี้ อืมสุด มะมิ ปลาทู น้ำพริกทำไมต้องคู่กับปลาทูอ่ะ อืม อืม แกงส้มปลากระป๋อง สูตรเราเอง อืม ดอกข่า อืม สุด ออกเผ็ดๆ มามาเด้อ ผู้ใหญ่ที่ยังไม่ได้กินข้าวกลางวัน หาข้าวมากินนำกัน อันนี้มันฉัตรมงคล นักเรียนหยุด สุด อูมามิ อืม จำ อืมอืมอืม มันเต็มเลย หิน หินมาจากไหน สงสัย ติดมากับพริกกะปิ สุด อูมามิ ช่วยกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube แดนแซ่บอยู่นะครับ กด Subscribe ให้ได้เยอะๆนะครับ แล้วก็ช่วงช่วยไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่อง TikTok แดนแซ่บอยู่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ร้อน มันร้อน อืม อร่อยว่ะ
Dan Zab U.